คุณย่าเอ๊ะเอ๊ะใส่พี่ชายประสงค์ใช่ไหมคะคุณย่า คำแพงให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ พี่ชายเสถียรนะคะ จากพี่ชายประสงค์นะคะ สวัสดีครับคุณย่านะคะ จากพี่ชายประสงค์ กว่าสิฮอดเห็นแล้วไหมเนาะ <laughs> พี่ข้าวหอม เห็น เห็นเด้อพี่ข้าวหอม ใจเย็นๆ พี่ข้าวหอม มื้อนี้บ่ได้รอนานดอก เข้าใจตั้งใจมาให้กำลังใจมาขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีครับคุณย่า บ๊ายบายจากพี่โอดวงประทีปการ์เด้นนะคะ กำลังใจจากเข้าใจนะคะ ขอบคุณนะคะ มากินหมูปิ้ง <laughs> มากินปิ้งหมูบ่ โอ้ นึ่งข้าวฮ้อนๆ กินกับปิ้งหมูบ่ พี่ข้าวหอม โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ แม่ <coughs> เจนน้องอันปัน พี่สาวเจน ดานดาน ขอบคุณนะคะ พี่สาวเจนคนสวยนะคะ เลิฟเลิฟนะคะ พี่สาวดาก็หัวเราะ น้องสาววิบ ขอบคุณนะคะ พี่สาวเจนที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ก้าวใจพลังใจให้กำลังใจมาขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่สาวเจน บ๊ายบายนะคะ จากพี่โอ พี่ดวงประทีปเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมครับ จากพี่ชายประสงค์นะคะ เลิฟ 36 ขอบคุณนะคะ พี่สาวเจนนะคะ มัดรวมจ้า จากพี่ข้าวหอม น้องชายเลิฟเลิฟ จากพี่แม่เจนนะคะ สวัสดีครับคุณประสงค์ครับ จากพี่ใจสั่งมา สวัสดีครับแม่เจนอันปันนะคะ จากพี่ชายประสงค์ สวัสดีค่ะแม่เจนจากพี่สาวดา น้องดวงประทีปครับ จากพี่แม่เจนนะคะ นับใบเอาเลขแทน <laughs> นับใบเอาเลขแทนเลยบ่พี่ข้าวหอม บ่เคยนับจักเทื่อ เมื่อกี้ก็ออกไอ้อิหยังก็มันมีอยู่สองดอก มันเกิดขึ้นมา บ่ได้เบิ่งฮอดต้นไม้เจ้าของปลูกพี่ข้าวหอม สวัสดีครับน้อง <coughs> ประสงค์จากพี่โอนะคะ สาวดาจากพี่ข้าวหอม น้องสาวดาบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ แม่เจนจากพี่ข้าวหอมนะคะ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งคุณ <coughs> ครับ คุณใจสั่งมาจากพี่ชายประสงค์นะคะ ข้าวหอมบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ พี่พาเปียให้กำลังใจมา ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ คุณแม่พวงแก้วจากพี่โอนะคะ กำลังใจจากพี่พาเปียขอบคุณนะคะ กำลังใจจากพลังใจขอบคุณครับ <coughs> บ้านในหัวคือส่งอีโมจิให้หลายแท้ในหัว สวัสดีค่ะน้องวิบวี่ แม่อ้อย ขอบคุณนะคะ แม่อ้อยที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ แม่อ้อยบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ กำลังใจจากแม่อ้อยขอบคุณนะคะ น้องแอบดีครับจากพี่สาวเจนนะคะ สวัสดี <coughs> ค่ะน้องสาวเจนนะคะ จากแม่อ้อย ขอบคุณนะคะ น้ำสามแก้วนะคะ พี่โอ ทักทายรวมล้อมห้องนะคะ จากพี่แม่เจนนะคะ สวัสดีค่ะน้องวิพี่สุ ขอบคุณนะคะ พี่สุที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีครับคุณแม่อ้อยนะคะ จากพี่โอ สวัสดีแม่อ้อยจากพ่อเอ็นจี เลิฟ 38 ขอบคุณนะคะ เลิฟ 38 นะคะ พี่สุ กำลังใจจากพี่พาเปีย ดวงประทีปจากพ่อเอ็นจีนะคะ พี่สุคนสวยบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ คุณเอ็นจีจ๋าจากพี่ข้าวหอม พี่เจนคะจากพลังใจนะคะ แม่เจนจ๋าจากพี่ข้าวหอม เอ็นจีบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ <coughs> พี่บ่วางจอด พี่บ่ว่างจอดฟังจ้า โอเคค่ะ พี่ซูจอดฟังได้นะคะ พี่ซู <laughs> ในหัวก็หัวเราะมานะคะ ในหัว สวัสดีครับคุณ <coughs> สุนะคะ จากพี่โอ ข้าวหอม สวัสดีจ้าจากแม่อ้อย คุณมนตรีบ๊ายบายจากพี่แม่เจนนะคะ น้องชายใจก็ให้กำลังใจมา ขอบคุณนะครับ น้องชายใจนะคะ สวัสดีคุณมนตรีนะคะ จากแม่อ้อย น้องชายใจให้กำลังใจมา ขอบคุณนะครับ หญิงย่าบ๊ายบายนะคะ จากแม่เจน สวัสดีครับ คุณแม่เจน แม่อ้อยนะคะ จากในหัวมนตรี สวัสดีเจ้าบ้านและสวัสดีบ้านทุกหลังจากท่านสุข ท่านสุขวันนี้มีแต่ต้นไม้นะคะ ท่านสุข ไม่มี พี่น้องมะละกอใส่เสื้อกั๊กให้แล้วนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งแซวนะคะ อย่าเพิ่งแซว เมื่อวานหนักกว่านี้นะคะ พี่สาวเจน เมื่อวานหนักกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวขอใส่เสื้อกั๊กให้น้องชายใจแป๊บหนึ่ง กำลังใจจากแม่อ้อยนะคะ สวัสดีแม่เจนจากท่านนะคะ คุณสุขไว้ว่าจากแม่เจน สวัสดีครับ คุณสุขสันต์จาก <laughs> ในหัวมนตรีแม่อ้อยจากพี่ข้าวหอม สวัสดีคุณมนตรีจากท่านนะคะ สวัสดีแม่อ้อยจากท่านนะคะ น้องเจนเลิฟเลิฟนะคะ จากพี่สุ คุณมนตรีสวัสดีค่ะ จากพี่สาวกมลรัตน์ สวัสดีข้าวหอมจากท่านนะคะ สวัสดีวาดามนอร์เวย์จากท่านนะคะ สวัสดีครับคุณกมลรัตน์จากท่านนะคะ